ชุดรวม limited ยูโรโปร อ่ะมันก็คือเงินหนึ่งล้านนั่นเองนะฮะ เฮ้ย เดาถูกด้วย อ๋อ นักเตะ rank bronze สิบสองตัวเลยนะ ก็ถือว่าดี โบนัสนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้ครับผม ยังไง สวัสดีเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เป็นเกม FC Mobile ตื้อดื้อดื้อกันอีกครั้งกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็กลับมากับเกมอีกแล้วเนาะก็กาชาเช่นเดิมใช่ไหมคงใช่แหละ ก็ เราไปสุ่มกาชากันเลยดีกว่านะไป วันนี้ไปแบบเร็วหน่อย อ๋อ ชุดรวมยูโรเบสนะฮะเอ่อรีรายวันนั่นเองเนาะ ซึ่งวันละสามครั้งนั่นเองนะ โอเค ก็เราเคยสุ่มไปแล้วนะครับ part ที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ โอ้ อันนี้ก็น่าสนใจนะ สองพันเนาะได้นักเตะยูโรสองตัว เก้าสิบสี่ ขึ้นไปนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าดีมากๆนะฮะ แล้วก็มีสุ่มนักเตะเวอร์ชันนะฮะ เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้า ด้วยนะ สามตัวเลยนะ โบนัส และนะสำหรับเพื่อนๆนะที่กำลังตามหาแต้ม FC นะฮะขอแนะนำเลยนะฮะร้านเติมเกมออนไลน์ PowerPay นะราคาดีถูกคุ้มครบทุกรสชาตินะไม่ว่าจะเป็นแต้ม FC นะก็มีในราคาที่ถูก หรือจะเป็น Star Pass Premium นะหรือ Premium Star Pass นะก็มีในราคาที่ถูกมากๆลิงก์อยู่ใต้ล่าง description นะครับ โอเคตามหน้าปกแล้วนะเราจะมาชุดรวม limited ยูโรโปกันนะฮะเก้าสิบหก ขึ้นไป หนึ่งตัวนะฮะถึงเก้าสิบเก้า นั่นเองนะฮะวันนี้อาจจะน้อยหน่อยแต่ว่าเอ่อผม <laughs> ผมอยากได้อ่าหน้าปกสวยๆประมาณนั้นแหละ ก็ในแพ็คนี้นะก็จะมีปุโยนะอดีตกัปตันของบาร์เซโลนานะแล้วก็แบ็คแฮมเดวิดแบ็คแฮมเนาะเทอรี่องลีนะฮะชไมเคิล อ่ากูลิส ไอกันเน่มึงอีกแล้วเหรอ <laughs> เจอกันอีกแล้วนะ แล้วก็ ไมกี้ไม่ใช่อะไรนะ ไมนันอ่าโรนัลโดติโอเฮอร์นันเดสเซกา อ่าเดียโก้คอสตาวาโรดี้ อ่าจูสเบลลิงแฮมนะฮะประมาณนี้นะฮะเป็นนักเตะที่ผมรู้จักนั่นเองนะฮะ รายชื่อที่ไม่ได้เอ่ยมาจะเป็นนักเตะที่ผมไม่รู้จักนะเราก็อ่านไม่ออกก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะมันสุ่มได้ครั้งเดียวเองนี่หว่า อ่ะ <laughs> ก็ได้ถ่วงเวลานะฮะได้หลายๆคลิปหน่อย <laughs> ชุดรวม limited ยูโรโป อ่ะมันก็คือเงินหนึ่งล้านนั่นเองนะฮะ เฮ้ยเดาถูกด้วย อ๋อนักเตะ rank bronze สิบสองตัวเลยนะก็ถือว่าดี โบนัสนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้ครับผมยังไง อ่ะเดนมาร์ก ซี บี เดนมาร์ก ทาดา อันเดอร์เชน ใช่ไหม <laughs> คือไม่รู้จักเหมือนเดิมนะฮะอ่าผมคิดว่าผมไม่น่าจะอ่านทับศัพท์ผิดนะฮะ อ่าแอนเชอร์ไม่ใช่เดอร์ด้วย ไอเดียเซนเหรอไอเดียเซนวะไอเดียเซน หกสิบสองล้านนะฮะก็โอเคอยู่นะฮะก็ก็สำหรับผมก็ถือว่าไม่เกลือนะฮะเพราะว่ามันอยู่กึ่งกลางนั่นเองนะฮะเก้าสิบเจ็ดอย่างน้อยก็ดีกว่าได้เก้าสิบหกนะฮะแต่ถ้าดีก็ได้เก้าสิบเก้าดีกว่า <laughs> จู่ๆก็ได้นักเตะอ่าอัพดาวมาสองตัวนะอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ว่าปากพ้อยหรือเปล่านะฮะหลังจากที่สอง part ก่อนได้บ่นว่าไม่มีกองหลังดีๆเลยนะฮะซึ่ง part ที่แล้วก็ได้กองหลังอาคารจีมาหนึ่งคนนะ part นี้ก็ได้กองหลังอีกแล้วก็มีโกจาก part ที่แล้ว <laughs> ฟูทีมเลยเหมือนได้ยินอ่ะเออโอเคเดี๋ยวเราไปแข่ง พี พี กันเลยดีกว่านะครับเรามีกองหลังแล้วนะฮะดูว่าฝั่งตรงข้ามจะเจาะเราเข้าหรือเปล่า นี่คือทีมฝั่งตรงข้ามนะโอสี่สองสี่เหรอ นี่คือทีมเรานะฮะ จัดมาครับส่งยาวไปให้ทางดีมาเรียก่อนเลยส่งกลางมาให้บาริตอรี่ยิงครับผม อ่าซีดานครับผมเฮ้ยซ้ายว่างเอ้าเฮ้ยมันไม่กดส่งอีกแล้ว เตะโอ้โหลีลาไปหน่อยดิโอนาเดสส่งกลางมา มงด้วยบาริตอรี่ครับผม อ่าติโอฮนาเดสส่งกลางมา ยิงได้ซองฮึงมิน อ่าใครวะเนี่ยบาริตอรี่ฮะยิงปั่นโค้งเอ้ยออก ดีพอครับผมส่งให้ซองและยิงด้วยซองฮึงมิน ซองฮึงมินครับผมปั่นเลยสวยๆงามๆยังไงบาริตอรี่ส่งทางซ้ายไปให้ดีพอดีพอจับบอลและยิงฮะ อ่าโอ้โหเริ่มตรงนี้เลยเหรอซองฮึงมินส่งขวาไปก่อนให้ดีมาเรียครับผม ส่งคืนกลับดีเอ้ยซองมินและยิงติดขาว่ะอ่าซองฮึงมินเอ้ยโดนสกัด เอ้ย ซองฮึงมินส่งให้ซองฮึงมินพักบอลเลี้ยงบอลหลบนิดหน่อยแล้วยิงได้ซองฮึงมินเฮ้ยออก อ่าลูคัส ส่งไปให้ซองมินพักบอลแล้วยิงฮะ เสมอฮะ อ๋อเลื่อนขั้นถึงโปรหนึ่งแล้ว ก้าวต่อไปคือ World Class เราจะไปถึงได้หรือเปล่านะ ทีมฝั่งตรงข้ามนะฮะอุ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นบูโน่เบิร์ด บูโน่เฟอร์นันเดสลิ้นพันเจ มาครับผมตอนนี้เราต้องชนะเว้ยส่งซ้ายไปให้ซองมินก่อนเลยส่งคืนกลับมาให้บาริตอรี่พักบอลแล้วยิงฮะ บาริตอรี่จับบอลแล้วยิงด้านขวาครับผม ชูชิวให้ตานี้ อ่าซีดานได้ฟรีคิกยิงไปทางขวาแล้วกันยังไงเข้าครับผมโอ้โหซีดานเราโคตรเก่งบาริตอรี่ปั่นลูกโค้งๆเข้าไปฮะ ซีดานอ่าเอาปั่นเลยแล้วกันซีดานยังไงเพื่อนโดนสกัดปัดออกส่งให้บอลส่งคืนให้ดิมาเรีย แล้วพักบอลแล้วยิงครับผม อ่าได้บอลกับซองฮึงมินเลี้ยงขึ้นหน้าส่งให้ใครว่าบาริตอรี่พักบอลแล้วยิงครับผมปั่นโค้งๆไปให้ อ่าบอลอยู่กับซีดานส่งไปให้ซองฮึงมินพักบอลแล้วยิงฮะ ยังไงต่อบอลอยู่ที่บาริตอรี่ส่งให้ดิมาเรียเลี้ยงหลบนิดนึงและปั่นโค้งจริงๆเข้าครับผม โอ้ยทีโฮนาเดสฮะส่งบอลให้ซองมินกระโดดเตะโอ้โห เข้าไปชิวๆซองมินพักบอลและยิงฮะเอ้ยโดนสกัดบาริตอรี่ซ้ำครับผม อาดีพอส่งบอลให้บาริตอรี่เอ้ยโดนแย่งบอล ลูกสุดท้ายดีมาเรียปั่นโค้งๆและโดนสกัด เอ้ยไปเก็บบอลไม่ทัน ชนะฮะ โอ้ทีมเขาให้เล่นนะฮะเนี่ย และนี่คือทีมเราครับผมจะสู้ปะล่ะ สามสองหนึ่งและโกไปทองมินส่งบอลไปให้ทางบาริตอรี่เลี้ยงไปถึงหน้าประตูเลี้ยวหลบนิดหน่อยและยิงฮะเอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเกมจบไวจังวะ เฮ้ยอะไรวะ แพ้ฮะ ยังไงวะเฮ้ยใครก็ได้อธิบายผมฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเกมมันจบไวจังวะ นี่คือทีมเรานะฮะ ในเมื่อเมื่อกี้เกมมันจบเร็วมากเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะฮะเราจะมาต่อกันใหม่นะฮะ กลายเป็นสี่เกมต่อคลิปเฉยมาครับบาริตอรี่ส่งให้ดีมาเรียส่งคืนกลับเปิดกลางให้กับบาริตอรี่พักบอลและยิงครับ ต้องมินส่งบอลไปให้ทางใครวะเนี่ยบาริตอรี่ครับผมส่งคืนกลับเปิดโมเอ้ยบอล ไม่ไปซองมินได้บอลและยิงทางขวาครับผม อาซีดานส่งบอลคืนให้บาริตอรี่ยิงครับ ลูคัสส่งบอลไปให้ทางบาริตอรี่พักบอลและยิงเอ้ยติดเซฟ ซีดาน ได้บอลและส่งไปให้ทางต้องไม่เอาโดนสกัด บาริตอรี่ได้บอลส่งให้ซีดานเอ้ยไม่ใช่นี่ดีพอนี่ว่าเดี๋ยวหลบนิดนึงฮะและปั่นลงไอ้ปั่นโค้งลิ้นพันเข้าครับผม อ่าส่งเปิดมงให้ทางบาริเอ้ยล้มทำไมวะนะ ทิโอเฮอร์นันเดสส่งบอลให้ทางใครไม่รู้ยิงไปก่อนตองมินเหรอ บาริตอรี่ปั่นลูกโค้งสวยๆเข้าไปฮะ อ่าทองมินส่งบอลให้ทางดิมาเลีย อ่าวิ่งขึ้นหน้ากันหน่อยดิเฮ้ยเย้ยหมุนตัวทำไมวะเรา ซองมินส่งบอลไปให้ทางใครวะดีดิมาเลียฮะเอ้ยไม่ไม่มีใครวิ่งขึ้นหน้าให้เลยเอ้ยบาริตอรี่เย้ยอะไรหมดเวลา เสมอฮะ โอเคสำหรับเกมนี้ก็ต้องเอ้ยเกมนี้คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่มาชมกันนะฮะเดี๋ยวผมจะกลับไปพาฟาร์ม พี วี พี กันบ้างนะฮะเอาให้มันอยู่ rank สูงๆกันบ้างนะเราอยู่ไม่ถึง division เอ้ยไม่ไม่อยู่ world class มานานแล้วนะฮะหลังจากที่ เกมเปิดตัวมาได้ตอนนี้ก็เกือบหนึ่งปีแล้วป่ะคุณเอายังนี่หว่าเออคงอีกสักพักไม่ดิเกือบหนึ่งปีแล้วนี่หว่าเราอยู่กับเกมนี้มานานกันมากเลยนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมฟาร์มครั้งหน้าผมมาแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายยาฮู